ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหน ตลาดผักกินมาร์เก็ต
โอเค วันนี้เราใช่
ใช่ไหม เออ
วันนี้นะคะ เรามีภารกิจแม่ให้ไปซื้อผักให้นะคะ
โอเค
เราไปไปดูร้านกันเลย
ร้อนเนาะ
ร้อนร้อนจริงดูแดดทุกคน
ร้อนไม่ไหว
<laughs> แดดร้อนมาก
นะคะก็
นะคะทุกคน ร้อนมาก
อืมพอยัง
เอาละค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็เจอร้านผักแล้วค่ะ นี่นี่ค่ะเข้าไปดูผักกันเลยทุกคนผักเยอะมาก ผักเยอะมาก
มีอะไรอ่ะ อุ้ย
ผักเยอะมาก
ไม่นี่ไปหวีผมได้ปะ
ลองดูดิ ลองลองดู
เดี๋ยวเล่ของซื้อของขายได้ อันเอ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เลย ทำไมที่บ้านเห็นบ่อย
อันนี้อันนี้คุ้นคุ้นๆไอ้ ว่าชอบกินไง
อู้กินกับอะไรคะ
กินกับเหล้าค่ะ
เออ กะเพราใช่อันนี้ทำกะเพราเอากระเทียมเนี่ยค่ะพี่
กะเพรา
ได้ครับ ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
อันนี้
ไม่แพง
อันนี้อะไรนะ
ตัวงอก
ฝักยาว ตัวฝักยาว ตัวฝักยาว เอานี้ด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวผักอินทรีย์
เฮ้ย อันนี้มะเขือเทศ
มะเขือเทศอินทรีย์
มะเขือเทศญี่ปุ่น
มะเขือมะเขือเทศญี่ปุ่น
ครับ
อ้าวมั่วนิ่มละหนึ่ง
มะเขือเทศญี่ปุ่น
มั่วนิ่มละหนึ่ง ไปไกลละ
ไม่น่ากินอ่ะ
เอาไหมเอาเออรู้แหละว่าชอบ
เอาเอาเอาค่ะเอาค่ะ เกษตรอินทรีย์พระใหญ่ อินทรีย์ป่าป่ะ
ไม่อีซีนเป็นนกใช่ไหม
ผักครับ
ผัก ผักเหรอ
ใช่ฮะ
ไม่เป็นไรถือเอง เงินเหลือ
ไปไหน
ไปไหน
ซื้อเสื้อกันไป
ชาบู
ชาบูเหรอ
เออหิวแล้ว
ไปชาบูแล้วชาบู
เห็นมาว่า
ให้ไปนายธรรมรินคาเฟ่เพราะว่ามีตลาดด้วย
ตลาดเก่งไปเก่งอะ
ใส่ healthy ไงก็การผักปลอด
เออ เออ ไป
ไปพวก หอยแก่
อุ้ย เอาไม่ เออเอาอย่างนี้แหละ แล้วกูจะตกใจ เอาพูดต่อเลยเฮ้ยแก
หอยแก่พ่อฉันเหล่ามาว่ามะเขือเทศที่นายธรรมรินอย่างนี้
เหล่าเก่ง เออ
อย่างนี้เลยดูนิ้วโป้งดูนิ้วโป้ง
อย่างนี้อืมมีอะไรอีก
มีเชอร์รี่เมลอน ดีมาก
อืม แต่เมื่อกี้กินมะเขือเทศไปแล้ว
มีอร่อยกว่านั้นอีก
ไปดิ
เราเราไปเอ่อหาพี่แอนที่เป็นการตลาดของที่นี่กันนะคะทุกคน
เชิญค่ะ ค่ะ
สวัสดีพี่แอนนะคะ ก็คือวันนี้พวกหนูสองคนอ่ะ
ใช่ค่ะ
อยากมาดูเอ่อแปลงมะเขือเทศที่นี่มากเลยเลยอยากให้พี่แอนเป็นคนพาทัวร์หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาสองสาวไปทัวร์แปลงปลูกมะเขือเทศในร้านนายธรรมนีแล้วก็อีกตัวหนึ่งสินค้าผลิตอีกพันหนึ่งก็คืออะไรให้ทายให้ทายติ๊กตอก
นี่ หล่นคือ เมลอน
เม
ติ๊กตอก
อะไรคะเมลอนอะไร
ลอนเมลอน
เมลอนญี่ปุ่นใช่ที่ร้านนายธรรมรีเนี่ยจะมีเมลอนญี่ปุ่นพันธุ์สีทองด้วย
อู้สวยอ่ะ
เดี๋ยวยังไงพี่จะพาไปดูที่แปลง ไปเลยปะสองสาว
ไปเลย
ไปเลย
โอเคไปตามมา
ไปเลย
ไปไปไป ต่อแถว
เอาละค่ะสาวๆเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นแปลงมะเขือเทศเชอรี่ที่ร้านเราปลูก แล้วก็เก็บไปขายให้กับลูกค้า เดี๋ยวยังไงพี่พาไปดูด้านในปะตามมาเลยจ้ะ
ไป
ไปค่ะ ไปเลย
ค่อยเดินนะระวัง
โอ้โห นี่มันสวรรค์ของคนที่ชอบมะเขือเทศเลยนะเนี่ย
ใช่อย่างฉันเป็นต้น
ใช่แล้วถ้าดามาเลยค่ะ
อื้อหื
ข้างในก็จะเป็นมะเขือเทศเชอ
อ
คือสวรรค์จริง
รี่ทั้งหมดเลย
แกดู enjoy เนาะ
ๆอืม ดีอ่ะ ชอบ สวรรค์
อืม
ง่ายมีพริกเกลือเลิศ อะไร
ฉันเตรียมมาให้แก
เลิศมากอื้อหือ
ฉันเตรียมมาให้แก ฉันรู้ว่าแกต้องกิน
สวรรค์ของฉันจริง ๆ
อืม
บอกเลย
เดี๋ยวลอง
อืมอ่ะ ทุกคนละถุงเลยนะคะ
อันนี้ อันนี้คืออะไรเหรอคะ
เห็ดหูหนูตากแห้งค่ะ ตัวนี้จะช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ ก็คือเราไปแช่น้ำหนึ่งถุงได้ปริมาณหนึ่งกิโล
พุงป่องอยู่เอา พุงป่องอยู่
ค่ะสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อเห็ดหูหนูหนึ่งกิโลเท่ากับเก้าสิบบาท
เอาละหนึ่ง
อันนี้เป็นช่วงค่ะ
ค่ะ ของเยอะ
ดูนะคะ คนที่บอกว่ามาทำไม
เข้ามงเข้ามา
ดูนะคะ คนที่บอกว่ามาทำไมเนี่ยมาแล้วคะดูเต็มไม้เต็มมือ
จะไปรู้เหรอ มันเออของมันดี
แหม และฉันจะบอกไว้ว่าตลาดเนี้ยเขาเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แกอย่าเผลอมาวันจันทร์นะยะ
โอ๊ย
อย่าเผลอมา
เออเออเออโอเค โอเค โอเคอาทิตย์หน้ามาอีก โอเคไหม
อาทิตย์หน้าโอเค
โอเค ไปละ
เจอกันเจ้าสาว